แท็บเล็ตหน้าจอขนาด แปด นิ้วจิ๋วแต่แจ๋วสินค้ารุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ จากแบรนด์ QOOMI Imp Pad i15 และ i15 Pro i15 และ i15 Pro แตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ i15 กันก่อนเลย i15 นะคะ เขาก็จะใช้ชิปเซ็ตเป็นของ Unisoc T สามหนึ่งศูนย์ Quad Core ขนาดหน้าจอ IPS LCD แปด นิ้ว ความละเอียด HD มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง หน่วยความจำ แรมสี่ รอมหกสิบสี่ รองรับการใช้งาน สอง ซิม สามจี สี่จี มาพร้อมกับฟังก์ชันความปลอดภัย ปลดล็อกด้วยการสแกนใบหน้า รองรับสัญญาณ Wi-Fi สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ แบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ ส่วน i15 Pro นะคะ ชิปเซ็ต Unisoc T หกศูนย์หก Octa Core แรมหกกิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์กันเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของเรื่องกล้องนะคะ กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล กล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล และโหมด เอ ไอ มาพร้อมกับลำโพงคู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปทดสอบฟังเสียงกันดูนะคะ รองรับแอปพลิเคชันต่างๆ พร้อมอุปกรณ์เสริมที่ใช้งานผ่านแอปการทำงานด้วยปากกาทัชสกรีน ทู in วัน และมีโหมดฟังก์ชันการบันทึกหน้าจอและบันทึกเสียง สำหรับสีนะคะ เขาก็จะมีมาให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สี่ สีค่ะ ก็จะมีสี Black สี Blue สี Green และก็สี Space Gray ค่ะ สำหรับการทดสอบเล่นเกมนะคะ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกม Free Fire อาร์ โอ วี Roblox สามารถเล่นได้ทำได้เช่นกันค่ะ แนะนำปรับโหมดให้อยู่ในโหมดสมดุลเพื่อการเล่นที่ดีและลื่นไหลค่ะ Three, two, one. สำหรับ Imp Pad เขาจะมีมา สอง สเปคนะคะ i15 หน่วยความจำ แรมสี่ รอมหกสิบสี่ i15 Pro แรมหกกิกะไบต์ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ ค่ะ